วันนี้มารับบทแม่ค้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เปิดบูธขายของค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงเอาอะไรมาขายคะ
ก็จะเป็นเสื้อผ้าของชิงค่ะ มีทั้งแบบมือหนึ่งแล้วก็มือสองเลย ก็แบบมาขายค่ะ
ปกติแบบไลฟ์สดอะไรงี้ขายของอะไรงี้อยู่ปะคะ
มีเคยไลฟ์สดค่ะ มีเคยไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอยู่ค่ะ
เป็นไงคะขายดีไหมเอ่ย
ก็ทุกคนเดินเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมีแบบพวกแฟนคลับเข้ามาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ่ะฝากหน่อยค่ะฝากร้านหนูหน่อย
อากินแล้วสิ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะที่ เอ็ม บี เค ชั้น จี นะคะ อยู่ตรงข้าม Eve and Boy เลย ก็บูธที่ สามสิบสาม ค่ะ มีในวันวันนี้นะคะ แล้วก็
มันไม่ได้หนัก
จนถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ
อ่าอ่าลูกสาวอ่า
<chuckles>
อัปเดตอัปเดต
อัปเดตหัวจงหัวใจเลยค่ะ
ได้ยินว่าหนูโสดจริงไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็คือกับพี่นัทเราก็คือ
ก็ก็
ยัง
ก็ลดสถานะเป็นเป็นพี่น้องกันค่ะ ก็สักพักหนึ่งค่ะ
เราขอลดหรือยังไงคะ?
คุยกันค่ะ
อืม
คุยกันแล้วก็แบบมานั่งแบบตัดสินใจร่วมกัน
อืม อะไรมาทำให้เราลดสถานะในครั้งนี้ครับ สาเหตุ
คือพอลองเหมือนพอลองเปลี่ยนสถานะแล้วมันก็เหมือนแบบเกิดความแบบคาดหวังเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไลฟ์สไตล์เรามันมันมันก็ค่อนข้างต่างกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเออหรือว่าจะลองกลับมาเป็นพี่น้องกันไหมจะได้แบบรู้สึกสบายใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุยกันได้
ใช่ค่ะก็บางทีก็มีแบบโทรปรึกษาอะไรกันบ้างค่ะ
แต่เหมือนว่าคนจะย้อนกลับไปว่าพอเราขึ้นเป็นนางเอกแล้ว ก็เลยจะต้องแบบว่าโสดอะไรเงี้ยตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวค่ะ
ที่เราอยากจะบอกคนที่เขายังเข้าใจผิดยังไงบ้างกับประเด็นนี้
หนูว่ามันมันไม่เกี่ยวที่แบบว่าเราเราเป็นนางเอกแล้วเราจะต้องแบบจะต้องโสดอะไรเงี้ยหนูว่าเดี๋ยวนี้เขาแบบเขาเปิดใจกันแล้วอะค่ะแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายว่าเป็นนางเอกเราต้องโสดไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยอาจอาจจะเพราะว่าเออยังไม่มีใครรู้ด้วยว่าว่าลดสถานะกับพี่นัทค่ะ
พอโสดแล้วเรา เราเปิดใจเลยไหมคะ หรือว่ายังไง พักก่อนหรือยังไงคะ?
ก็เรื่อยๆค่ะไม่แต่ก็คือยังไม่ได้มีใครเข้ามาค่ะ
อืม อืม เพราะ เพราะว่าเขาไม่กล้าเข้ามาหรือเปล่าคะ หรือยังไง?
อาจจะ <laughs> อาอาจจะคิดว่าแบบเออยังยังคุยกับพี่นัทอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยยังไม่มีใครกล้าเข้ามา
<chuckles> กำแพงมันสูงขึ้นไหมชิง ๆ หลังจากที่แบบเราประกาศโสดไป
กำแพงสูงขึ้นไหมก็ก็ไม่นะคะปกติ
อืม
แต่แค่รู้สึกแค่รู้สึกว่าแค่รู้สึกว่ายังไม่มีคนเข้ามาที่แบบที่พร้อมหรือแบบว่าที่ที่คลิกมากกว่า
อืม
มันจะเป็นไปได้ไหมที่แบบวนกลับมาหากันอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
เขาง้อเราพอสมควรไหมพี่นัท?
ไม่ไม่ได้เชิงง้อเพราะว่าเหมือนเราคุยกันแล้วแล้วก็แต่ก็คือยังยังติดต่อกันอยู่ค่ะทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่
มีอะไร <laughs>
ฮะ
ไม่แล้วถ้าวันหนึ่งต้องร่วมงานกันมันจะมี
ไม่มีผลค่ะยินดียินดีมากๆค่ะ
ตอนนี้เรามีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้มี on air เรื่องเจ้าสาวจำเลยค่ะ ทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็เอ่อเพิ่งปิดกล้องไปเรื่องคุ้งเสน่หา น่าจะได้รับชมเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอเรื่องใหม่อยู่ค่ะ
อืม
งานแน่นอยู่เนอะ
เออก็ก็รับได้อีกนะคะ
เพราะยังไงเพราะเพราะความโสดเหรอมันถึงฮอตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะจริง
<laughs> ก็รับได้อีกนะ อืมหนูว่าไม่เกี่ยวค่ะ เพราะว่าเหมือนพอช่องเจ็ดเหมือนถ้าเราแบบปิดกล้องละครแล้วเขาก็จะแบบป้อนงานให้เราเรื่อยๆมากกว่า
ๆอืม อืม
ก็ถือว่าเออเป็นโอกาสที่แบบผู้ใหญ่มอบให้ค่ะ
อืมอย่างเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับพี่นัทเองก็คือทางผู้ใหญ่ไม่ได้มันมีมีส่วนในการที่ทำให้ลดสถานะในครั้งนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
เออเป็นการตัดสินใจของเราสองคนล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมใช้เวลาปรับจูนกันนานไหมคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจ
ก็ก็ก็สักพักหนึ่งค่ะ
อืมอืม
ก็ลองลองปรับกันแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่ายังยังแบบ ยังยังไม่สบายใจ
อืมสาเหตุหลักๆเลยที่ชัดเจนเลยที่ทำให้เราไม่ได้ไปต่อมันคืออะไรคะ
ก็เลย เหมือน หนูว่าแบบเพราะการคาดหวัง ของของทั้งสองฝ่าย
อืมต่างคนต่างคาดหวังอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เหมือนคาดหวังมากขึ้นจากตอนแรกที่แบบอ๋อพอเป็นพี่น้องกันมันก็จะแบบมันก็จะยังไม่ได้ไม่ได้มีความคาดหวังแบบมากขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่พอลองแบบ
อืม
ลองเลื่อนขึ้นมาแบบพัฒนา
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมัน มันยังไม่โอเคก็เลยลองกลับไปเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมดีกว่าแต่ถ้า
อืม อืมมันทำให้เราเข็ดเลยไหมกับการที่จะคบคนในวงการหรือยังไง
ก็ไม่นะคะ
อืมก็ยังไงก็ได้ในหรือนอกก็ได้ใช่ไหม
ในหรือนอกก็ได้แต่ว่าตอนเนี้ยไม่มี <laughs> ไม่มีจริง
<laughs> เออ
ค่ะ
ก็ก็ยังเปิดโอกาสอยู่เนาะตอนนี้ใครใครจะจีบ
ก็ก็ดูไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ